อันยอง
มันดีกว่าที่คิด
อันยองตอน 2 ทุ่มค่ะ
มันดีต่อหัวใจ
รู้หรือไม่คะคังเซนเขามีสินค้าราคาหลักร้อย
เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน
แต่คุณภาพ
เคยปิดมันเอาไว้
สุดยอดนะคะเที
ไม่ให้ใคร
ยบเท่ากับหลักพันนู่นนะคะ
สุดท้ายใจก็รวน
จริงๆ
ยิ้มเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวอยากใช้ชีวิตลำพัง
แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเราด้วยขาดไม่ได้นะคะ อยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงอะไร
วันนี้ขอเวลาสัก1 นาทีนะคะพี่ๆ ขอนำเสนอก่อนนะคะ นี่ค่ะ สบู่ charcoal ใช้ล้างหน้านะคะดีท็อกผิวดีท็อกสิ่งสกปรกอุดตันที่อยู่ใต้ผิว ใครมีปัญหาสิว ใครมีปัญหาฝ้ากระใช้ได้ค่ะ 230 บาทนะคะ มีกล่องใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นานเหมือนกัน นะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับในชีวิตประจำวันของอ้ำคือโรออน นี่คือของท่านชายที่อ้ำชอบใช้ค่ะท่านอ้ำชอบใช้ของผู้ชายเพราะอะไรไหมคะ เพราะว่าเขาจะปกป้องผิวเราได้ดีมากเหงื่อเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ ลดเหงื่อค่ะ ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่ทิ้งคราบบนเสื้อ ที่สำคัญมีกลิ่นหอม เดินผ่านปุ๊บเนี่ยสาวๆนี่เหลียวกลับมาแทบไม่ทันเลยค่ะ เอ๊ะ แปลกใจว่าใช้น้ำหอมอะไร แต่จริงๆไม่ได้ใช้ แค่ทาโรออนเท่านั้น 140 บาท 140 บาท นี่สูตรอ่อนโยนสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะ ปรับสีผิวใต้วงแขนให้ขาวกระจ่างใสนะคะ สูตรอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นหอมเช่นเดียวกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยขาดไม่ได้ คุณผู้หญิงที่เราไปไหนมาไหน เราทานอะไรเราไม่ค่อยได้ระวังนะคะ เราไม่ค่อยได้ระวังตัว กลิ่นเหล่านั้นมันจะสะสมลงมาถึงน้องสาวของเราได้นะคะ นี่ค่ะ สูตรอ่อนโยนนะคะ SPF S ค่า pH เนี่ยคือ 5.5 pH นะคะ เขาจะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะ ไม่มีสารแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิว เพราะว่าเป็นสูตรน้ำนม ใครที่ผ่านศึกสมรภูมิเยอะๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ คู่ของคุณจะชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันหอม หอมสะอาด นุ่มและอ่อนโยนนะคะ ปกป้องน้องสาวของเราดีจริงๆ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อันนี้ไว้ใช้ตอนเช้านะคะพี่ๆ เป็นรองพื้นกันแดดค่ะ ลดเขาเรียกว่าอะไร แทนรองพื้นกันแดดเลยก็คือป้องกันแสงแดดได้ด้วย เขามีค่า PS เนี่ยค่ะ FPS เนี่ย 50 นะคะ บวกบวกบวก ปกปิดรอยดำได้ดีมากๆ 395 บาท อ๋อ ลืมบอกราคา นี่ค่ะ ขนาด 200 ml 200 บาท